สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า อยู่กับน้องทำตัวป่วน <laughs> สบายดีปะลุงหน่อยติ
สบายดีป้าลุง
อาบน้ำนะ แดดพี่น้องมื้อนี้นะเนาะ คือจั่งฝนสิมาแหละ แต่แดดจนหัวไหม้หัวจี่เลย แดดจนค่ำเนี่ย ตอนนี้ 6 โมงแล้ว ใกล้สิ 6 โมงแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปเลาะไปหาเถียงเจ๊แหล่มื้อนี้ ว่าได้กินแลงหยัง ได้กินข้าวแลงกับหยังเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้มีซุมพี่น้อง กินอันซุมกันแต่ตอนเที่ยงกินข้าวเนาะ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งเนาะ ว่าได้หยังกินแลง แต่ละครอบครัว ไปยัง ไปเถียงซิมอนคอนชัย มื้อเช้านี่สะลอยเด็ดหมากบวบ ยอดหมากบวบงามพุ้น กาดเป็นใช่มันก็ลอยไป มันเป็นหมาก เริ่มสิเป็นหมากแล้วเป็นดอกแล้ว อันนั้นน้ำหนองเจ๊แหล่ หนองบ่แบบเต็มเบิ่มๆ อยู่ ตะเว็นเริ่มสิตกดินแล้วพี่น้อง บักหำคือไปไวแท้ อันคอกงัวปาลีเด้ เออ คอกงัวเจ๊แหล่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ของปาลี โอ้ย ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้วพี่น้อง ได้อะไรกินป้าลี กบอีกแล้ว กบอบอบ สิปิ้งกบ ไผไปใส่เบิด
โอ้ย กลับไปหานี่ สบายดีพี่น้อง
เขาก็ช่วยเขา ว่าสินั่งหากับเป็ดกับไก่
ปิ้งกบกินแลงบ่
ปิ้งโก
สวอดกับปิ้งกบ
จะกินหยังเนาะ
ผู้ใหญ่ใครไปใส่
เขาไปหัวตะห้าว คุณแล้วฝากเขาไป
พูดแล้ว ทางบนอันนะพู บ้านไม่สะพายเห็นดิ เคยไปอยู่
อยากเป็นเจียโอเล่
เอาเป็นหยัง
โอ้ก่อนแม่ค่ะ
เออลูกชายโกกแล้วนะ
ปีแล้วมันก็
แต่หายังน้อยเขาเป็นบ่าวเลยเนาะปาลีเนาะ
ไผ
แม่นอยู่อันผู้อันจากบาดมือของหันนะ ตะกี้นะ ผู้นี้บอก
ไผ
ถอดออกซิแต่มันสิย่างอย่างนี้เหรอคนเป็นปอดปอดเบิดแล้วก็ถอดออกซิก็เบิด
เออ
บอกก็บ่ฮู้ดอกลูกเอ้ยป้าก็ยังบ่เห็น เนาะใช่
ญาติ เชียพี่น้องสบายเราขี่รถฝ่าเมือ
รถบักหนูพาไป เอาไปบ่
อืม
เกือบเป็ดกัน มื้ออื่นเขาก็จะเอาลง
ป้า เป็ดไก่แต่ละคนนะพี่น้อง หลาย ปะ
ขี่ม้า
ไปเที่ยงกิเลสได้ยังกินแรงมานี่ บ่ได้มาเที่ยงเจแหละแต้งหึงนะ เจแหละ มีใครอยู่ข้างใน
ไม่มีใคร
จ้อยเฮาสิไปฝากท้องเฮือนไผมื้อนี่
ไปฝากเจ้า
อิหยังคืออยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวจังไดอยู่กับผัว
เออได้หยังกินแลงมื้อนี่นะ
ผัวกระดูกหมูละกระดูกหมูอยาก
ขัวกระดูกหมูแต่ละครอบครัวพี่น้อง
บ่
ไม่สิกิน
เอ้าผู้แพะไปใส่
ไปเซเว่น
ใส่เบ็ด มันแดดจังซี่คือสิได้อยู่เนาะ
เขาไปเต เจ้าคือไปเซเว่นมา
บ่จักเลย เอาระบาดไปใส่ซะคือว่าเห็นหยังวะนี่
ในเชียงกูดิ
แล้วยังมา
แม่นบ่ คือเห็นหยังมันตอนเกือหมูเลย
ก็ยังบ่ทันได้เกิดเป็นไกลๆจ้ะ
มันก็คืออะไรแล้ว
กินข้าวกับอะไรทำ
ปิ้งกบ
ก็สิกินอิหยังเนาะแต่ละค่ะ
จะสิกินหยังแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย กินไปตามจังซี่แหละ
เอียง เอียงไปเลย
ไอ้ก็ต้องใช้หมูหน่อยเขาตายมันจะเห็นเขาเอามาให้
หมูไผ ไผกะ โอ้พี่น้องเอ้ยไผกะคั่วหมูขายหลายคุมื้อ
จากว่าหมูสิมีหมูไผแถวบ้านค่ะบ่หมูปฏิกะเอาหมูไผเด้ หมูผู้เดียวลักเอามา
หมูกะโล30กว่าพันพี่น้องเอ้ย37,000
37,000 30 บาท พอดี
37,000
บ่คิดมันบ่แม่นนะ
บ่แม่น
60 บาท
60 บาท
60 บาท
ประมาณ60 บาท62 บาท บางหนึ่งยังได้อยู่65ลงไวๆได้
50,000จักบาทเลย
80 บาท
มาลอง
ปันกับข่อยคนละ40เจ้าบ่ปันข่อยบ่ ไล่มาก็ไล่
ชิมอนคอนไซนำไปใส่เบ็ดพี่น้อง ไปกระบอกแป๊บบอก
บ่เปรียบจะเราไปใส่
ป่าอ้อย
มันมีหนุ่มเด้
ป่าหนาดีเนาะป่าอ้อยทางนี้เนาะ
มันขึ้น
เขาตัดเขาก็บ่มาตัดทางนี้เนาะ
แม่นมันขึ้นมา
หนาแฮงอะไร
ลมพัดบ่ได้สอดเด้
เออบ่สอดอะไรแหละ
ฮ้อนมัน
บ้านเฮาบ้านนาวกูมึง
บ่มันขึ้นแล้วเนาะเขาบ่อันนั้นซ้ำบ่เห็นหยังเลย
เก่งจะแห่งกัน
มันบ่งามเพราะว่าอ้อยมันบ่ได้สอด
เขาจูดเนาะ ที่เขาเจ้าปลูกอันเป็นไร่เป็นไร่เขาเจ้าจูดพี่น้อง อันนี้บ่ได้สอมบ่ได้อิหยังมัน ปีนี้บ่ได้ปลูกใหม่เลยเด้ เพอโตเก่ามันก็ขึ้นซับลาบอยู่
ตัดก็บ่เบิด
ตัดบ่เบิด คอกงัวพ่อใหญ่เลิน งัวแล้วนะมีแต่โตตุ้ยๆ2 4 5 6 7โต8โตพี่น้อง แต่โตตุ้ยๆ ยังเกลือเป็ดอยู่ ให้กะ ยังเกลือเป็ดอยู่ โอ้ใหญ่ไวเลยเนาะนะ
เอ้า จักเล่นเนาะไปยังเนาะ
พอยังบ่ได้ขายจักโตบ่ พ่อใหญ่เลินไปใส่ซะ
จัก ถูกรถแล้วแล้วก็ขี่รถเลาะว่ะ
แต่ละครอบครัวนะมีอยู่คู่ครอบครัวพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เป็ดพ่อใหญ่เลินแล้วดูเอาหญ้ามาให้มันกิน
เอาผักโต๊ะมาให้มันกิน
ขังยามนี้มันลงเขาเขา
นี่เป็ดทุนนี่เดี๋ยวค่อยลงเขาเขาพุ่น
ขังจนผู้แหละจนเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาแล้วจังได้ปล่อยขังอยู่จังสิ เลี้ยงหยังอยู่ในไม้นะ
กระต่าย
มีเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่คำสำนี้เนาะ
เลี้ยงกระต่ายได้ไหม
มันเป็นหยังคือตายก็ตายจ้ะนะ
จำเราคนเมื่อจำนางมาเลยว่า
จักโต
เฮ็ดหยังกินแลงซะมื้อนี้
ตายจักโตมาชองนะ
จักสิกินหยังเนาะแต่ละมื้อก็ได้
เอามันมีตัวเดียวนะลูก
เอา
คอยห้ามมัน ตอนนั้นคนถูกง่วง ต้องเอาอันก่อน
<laughs> ตามขั้นตอนบ่ ตอกโป่งเลย แต่ความรู้สึกนะสลอยตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าของน่ะตุ้ยขึ้นพี่น้อง รู้สึกว่าตุ้ยขึ้นเพราะไปสั่งพอ48โล หน้านะรู้สึกว่าไข่ หน้าแบบบวม ไข่อุ้งลง เงียบอยู่นะยามแลงบ่ค่อยมีรถแล่นหรอก ตีโป่งเลย คันตีโป่งก็คือ ตะเวนตกแล้วก็มืด มืดแล้วก็7 โมงเลยพี่น้อง เพราะยามนี้มันนานค่ำเด้ ถ้าเอื้อนหน่อยติ อาบได้น้ำนะทำ เมื่อไรอาบน้ำเด้อ เชียงไม่ใหญ่รุ่นพี่น้อง มีใครอยู่ไหมเอ่ย เห็นแต่ไม่ใหญ่แสงพี่น้อง <laughs> เฮ็ดยังไง ทำอะไรกินเนาะมันนี่
ยังบ่มีแม่กับพังมากับเป็ดกับไก่แล้ว
ยายรุ่น ยายรุ่นไปอะนะ
ที่เป็ด บอกกับซื้อหัวอาหาร
วานเห็นเป็ดนี่
เป็ดเป็นลายเลยเยอะ
เป็ดอันพี่น้องสลอยชีวา เป็ดแต่ละครอบครัวเนี่ยหลายหลาย หลายสุดก็คือในเทียงอันเท่านั้นแหละ แต่ละครอบครัวนะยืนอยู่เป็ดน่ะหลายเป็ดไก่แต่ละคนนะ
ยอมกินแล้วก็ซื้อเอา
มันกำลังใหญ่
แม่
แต่ว่าช่วงนี้มันก็ได้ขังเลย
ของเรามีหลายรุ่นเลยรุ่นน้อยรุ่นกลางรุ่นใหญ่
เป็ดน่ะ
รุ่นเด้อก็มีรุ่นเด้อยังขาย
อาสามสิขายบัตรเลย
เราบ่ขายแล้วบ่ <laughs> เอาไว้กินเราบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เอาไปกิน เจ้านายไปเกี่ยวข้าวเด้
เลยบ่เกี่ยว
เกี่ยวข้าวแล้วพอได้ขา เจ้านายปั่นข้าวเพราะว่า
แม่นรวมกันซุ่มกัน
ต้มไก่ต้มเป็ด วันไปใส่
บ้าน
จักสิกินหยังเนาะพี่น้องแต่ละมื้อ กินไปตามนี่เลยเนาะ กินแล้วขนมมกนะ ให้วันถือมาอยู่เด้
กลับบ้านพี่น้อง
หน้าเต้ยพี่ดีงามขนาดเลย กลับบ้านเกลือหมูแล้วแล้วจ้า โทรให้เขาเจ้ามาซื้ออยู่หมูก็ได้ ขายยากคันหมูเฮาบ่ฮอด บ่เต็มคอก ความหมายมันบ่เต็มคอกบ่เต็มรถ มันบ่ฮอด 10 โตนะ ขายยากพี่น้องเอ้ย
แม่น เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่อยากมาเนาะ มันบ่ครบ
โอ้ย สิมอนคอยใส่
โอ้ ใส่เบ็ด หมูก็ประมาณ น้ำหนักประมาณ 70-80 นี่แหละพี่น้อง
สลอยอยากขายออกซะ เพราะว่ามันหลังเนาะ เพราะมันเฮาเลี้ยงต่อมันก็สิบ่ได้ตามที่เฮากำหนดไว้เด้
มันก็เซาละ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เด้อ
แต่น้ำหนักมันบ่ได้ดี คันแม่นเลี้ยงไปก็สลอยก็ว่า มันก็ใส่ต้นทุนหลายอีก
แม่น
อีกอย่างหมูมันก็
ราคาบ่แพง
มันลดลงลดลงอะนะ เราเลยอยากขายออกซะ ได้หน่อยก็อย่ามัน เพราะว่าหมูเฮาบ่ได้ซื้อ
แม่น เฮา
หมูหกโต โตหนึ่งนะ สลอยว่าสิลองเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์เบิ่ง สิลองเลี้ยงไปเบิ่งเนาะ
ลองเลี้ยง
ถ้าว่ามันบ่เป็นนะ มันบ่น่าได้จั่งสิปล่อยออกนะ เพราะว่ามันคือนำโชคแฮงโตนั้นนะ สลอยเลยอยากเก็บไว้ อันเดียวกันเลยกับนำโชค
สลอยมันจะเก็บไว้พี่น้องเอ้ย แพง
แม่น
เออ พอให้มันเอาไว้ อยากได้ยามใดก็ได้นะ เพราะหมูเฮามันก็มานแหละเนาะ นำโชคนี่ก็ใกล้สิได้คลอด
สิไปเอาแนวตัวอื่นแล้วค่ะแม่นเอาอีกตัวหนึ่ง
แม่น อยากได้แนวคืออันหมูพรน่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปเห็นหมูพรนะ
บ่จื้อเลยแหละ แต่ยามใด
อยากได้แนวแบบนั้น แบบนี้ งาม
ขายก็ขายยาก หมูหกโตเขาเจ้าก็บ่อยากมาเอา มันบ่เต็มรถ
แม่น
ขายยามใดก็พี่น้องเอ้ย ของริบหรี่ริบหรี่อยู่ แต่หัวอาหารเฮาก็จ่งไว้หลายแล้ว หกสอบหลายเลยเนาะ
เจ็ด
ยังเป็น 10 กว่าวันอยู่
อีก 10 กว่ามื้อ
บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ ดีแฮง พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พ้อกันมื้อหน้าเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี